บรรยากาศชิลๆที่หาดบางแสนนี่มันจะสบายเกินไปใหญ่แล้ว ผมจะต้องทำการหาตังค์ สวัสดีแขกมีเกียรติแขกผู้มีแขกทุกคนเลยนะครับ อยู่ในรายการ WinRockeR ChanneL ในวันนี้นะครับผมอยู่ใน map หาดบางแสนนะครับกับน้องเสวียแล้วก็มีไอ้นันด้วยนะครับผมแต่ว่าหาดบางแสนนะครับผมไปได้ยินข่าวมาว่าตอนนี้นะครับมันมีระบบที่เรียกว่าการขายของนะครับผมอยู่ตรงเซเว่นตรงนี้ ผมก็เลยอยากมาเป็นเด็กเซเว่นดูนะครับผมว่ามันจะต้องทำยังไงกันซีนี่เรามีลูกค้ากันเยอะมากเลยนะครับรอแคชเชียร์อย่างพวกเราอยู่ แต่ก่อนที่เราจะไปเริ่มงานกันนะครับผมคุณผู้ชมก่อนอื่นนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยแล้วก็คลิปนี้นะครับผมถ้าชอบกันคลิปนี้ขอ 555 ไลค์นะครับผมเป็นกำลังใจให้กันหน่อยเดี๋ยววันนี้นะครับเราจะมีผมนะครับแล้วก็เด็กผู้ชายกับเด็กผู้หญิงอีกอย่างละหนึ่งคนมาช่วยในการขายของเซเว่นเพราะมีอยู่3แคชเชียร์นะครับผมเรื่องราวในคลิปนี้จะเป็นยังไงนะครับผมถ้าพร้อมดูคลิปกันแล้ว
Let's go.
ไอ้นัน let's go let's go ไอ้นัน
เอา Let's go ครับทุกคน
นี่ผมมีอะไรจะบอกดาร์กพรีเมียมที่ทำให้การดูวิดีโอของคุณยอดเยี่ยมและไม่ติดโฆษณา ดูสะดวกทั้งตอนนั่งและตอนตีลังกาเพราะสมัครง่าย 14 บาท 7 วัน oh my god ที่สำคัญใช้เพียงแค่เมลก็สมัครได้ด้วยนะ มี Netflix ซะอีกพร้อมกิจกรรมให้ร่วมสนุกตลอดทั้งเดือนแจกตังค์ด้วย ใครสนใจติดต่อไลน์แอดดัก PM หรือสแกน QR Code บนหน้าจอได้เลยนะฮอปแล้วการดูคลิปของคุณจะเปลี่ยนไป มารู้ชอบคิดถึง Robux คิดถึงมารู้นะครับ บอกมาจาก WinRocker ด้วยนะนันสเวียนี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้เซเว่นเซเว่น
นี่เซเว่นอีลาเวน
ใช่เราจะต้องมาฝึกเป็นเด็กเซเว่นก่อนนี่คุยกับ service manager เลยเนี่ย any for a job นี่ต้องการนี่กูใส่ชุดเด็กเซเว่นแล้วน้องมา
ว้า ว
เดี๋ยวพี่จะอยู่แคชเชียร์กลางนะครับทุกคนโอเคไหมคุณลูกค้าครับผมคิดเงินไม่เป็นครับคุณลูกค้ามันกดคลิกไม่ได้ครับคุณลูกค้าแต่ว่าพี่คิดตังอะไรให้ลูกค้าไม่ได้เลยอ่ะพี่ออก job เลยนี่ไงพี่ออก job แล้วกด E ไม่ได้
ผมกด E ไม่ได้
เกมเอ๋อไปแล้วกูลาออกเลยกูเปลี่ยนร้านเลยน้องสเวตจอยตามพี่มาเลยนี่เลย Two Player Supermarket Tycoon นี่มาครับเราจะต้องตั้งสีร้านก่อนนะครับผมจะตั้งเป็นสีม่วงเลยนะครับโอ้โหร้านเราสุดโหดมากซูเปอร์มาร์เก็ตนะครับเราจะตั้งชื่อว่า WKC Store Set อ้าวตึกกูไม่เห็นสีม่วงเลยวะนี่เลยจ่าย 0ยูโรจ่าย0ยูโรเพื่อซื้ออันนี้
ตบสุด
โอ้ว้าวน้องสเวียน้องสเวียสนใจอยากกินส้มหรือว่าอยากกินกล้วยดีจ๊ะ
หนูเอาส้มงั้น
ส้มหมด
อ้าว
เพราะว่าพี่เหมาส้มไปแล้ว
นั่นก็กินกล้วยเทนะสิ
Invite Friend ได้ด้วยนะครับ View Stock ได้ด้วยนะครับโอ้ว้าวมี Stock Level ด้วยนะครับแล้วอย่างนี้เราจะต้องเติมสต็อกกันปะน้องเสวีย
ต้องเติมสต๊อกอยู่แล้วงั้น
แต่เราไม่มีตังค์อ่ะตอนนี้เราไม่มีตังค์ทำอะไรเลยน้องเสวียครับน้องเสวียมีตังค์อยู่เท่าไหร่
25งั้น
พี่ขอดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะขอเงินเหรอ
ของ
ตอนนี้นะครับเราพบปัญหาใหญ่แล้วนะครับคนดูนั่นก็คือคนดูรู้จักสิ่งที่เรียกกันว่า Doppelganger ไหมครับคือ Assistant ผมกำลังทำงานอยู่แต่ Doppelganger ของ Assistant ผมเขากำลังเดินซื้อของอยู่ผมจะต้องทำไงกับเรื่องนี้ดีครับคอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะครับใครคอมเมนต์ฮาที่สุดเอาไปเลย100 บาท เฮ้ยพี่กิต
เฮ้ย
อุ้ยไม่มีสตรอเบอรี่เหลือเลยโอ้ได้ยินเสียงพี่กิตเลยไม่มีสตรอเบอรี่เหลือเลยพี่กิตผมไม่มีตังค์แล้วพี่นี่ไง warehouse staff only น้องเสเวลองเข้าดูเข้าได้ไหมเรามีพวกนี้อยู่นี่ไงน้องเสเวลเราต้องซื้อน้องเสเวลลองกดซื้อดูครับ
อืม อืม ติ๊งโอเค
อ๋อมันเติมของอย่างนี้น้องเซอร์วิซี่เราต้องมาเติมเองว่ะน้องเสเวียสตรอเบอรี่พี่กิต
ใช่แล้ว
เอ้าพี่กิตบอกว่าอยากได้ส้มน้องเสเวียครับอะไรขาดอีกครับ
อืมขาดเยอะเลยเงบ
ขาดคนข้างใจด้วยครับ
อุ๊ย
อุ๊ยเลย <laughs> เราต้องการเงิน100น้องเสเวียเราไม่มีเงิน100ทำไงดี
<chuckles> น่าจะต้องลองครับ
ไม่เห็นต้องรอเลยน้องเสเวียน้องเสเวียมีเงินมาจากไหนก็ไม่รู้น้องเสเวีย
ไม่รู้เหมือนกันงั้น
มีเงินมาอีกแล้วน้องเสเวีย นี่เป็นไงแล้วเราจะต้องซื้อนี่ด้วยนะครับ
ค่ะ
หมวดผักนะครับผมนี่เลยผักนะครับแล้วก็เนื้อปลานะครับผมเนื้อปลานะครับนี่ซื้อเลยนะครับพลังแห่ง Robux เอ้ยไม่ใช่ครับพลังแห่งนายทุนครับ
จะเขียนไปนู่นแล้วงั้น <chuckles>
เราจะต้องซื้อตรงนี้บ้างน้องเสเวียนี่เฮ้ยหูย drink drink drink
โอ้ เครื่องดื่ม
เครื่องดื่มยาบำรุงร่างกายตาหัวงูไม่ใช่อ๋อพญานาคโอ้โหลูกค้าเราเริ่มมากหน้าหลายตานะครับเริ่มมากันแบบทั้งคนทั้งผีนะครับคนนี้ก็ไม่มีหัวนะครับเนี่ยโอ้ my god เฮ้ยน้องเสเวียเราไม่มีส้ม
เอาไหมนะ ต้องเติมสต็อกเร็ว
เราส้มหมดน้องเสเวียเราส้มหมดเชอร์รี่เราเหลืออยู่ 2 เม็ดใครจะซื้อว่า2
<chuckles> Oh no
เม็ดนั่นน่ะนี่เลยซีเรียลนี่ซีเรียลครับคุณลูกค้าสำหรับคุณลูกค้าที่ต้องการจะกินเพื่อโอ้ยแต่คุณลูกค้ายังไม่มีหัวนี่นะใช่ไหมครับตรงนู้นด้านขวามือนะครับจะมีติ๋มจอยอยู่นะครับผม2 ขวดไปซื้อกันได้
อุ๊ยแมวมู แมวมูเต็มเลย
แมวมูมาซื้อของเหรอ
ใช่แล้ว
มีตังมีเงินเดือนแมวนวดพอมาซื้อของด้วยเหรอ
น้องแมวมู
นี่เลย
สวัสดีแล้วงบ
พี่นี่เลย
ว้าว
cash out นี่แคชเชียร์ใหม่ เอ้ย congratulation
อืม
complete หมดแล้วนี่กู complete หมดด้วยการเติมเหมือนกันเห้รอโอ้โหน้องสวัสดิ์เกมนี้มันโคตรง่ายเลยว่ะ
เย จริงนะมันง่ายมากเลยนะ
ผมจบเกมนี้ใน6
<chuckles>
นาทีเกมนี้ก็สนุกดีนะครับใครอยากมาเติมสต็อกกันต่อก็เชิญได้เลยนะครับส่วนผมและน้องเสเวียไปหาร้านใหม่เล่นดีกว่าครับ Mall Tycoon น้องเสเวีย
โอ้มาไทยคุณ
Mall Tycoon เปิดห้างเหรอ High Detail Low Detail High ดีครับเฮ้ยอะไรครับเนี่ยอัปเดต
ห้างสรรพสินค้า
rebirth ได้ด้วยนะครับ oh my god มีการ rebirth เกิดขึ้นโอ้0นะครับ15นะครับเรายังไม่มีตังค์เลยนะครับ Your income นะครับ0 1ฮะ1ดอลต่อ1วินาทีจากอะไรวะเนี่ยอ๋อจากตู้โทรศัพท์โอ้ยเอาแล้วเอาแล้วเราค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับเดี๋ยวเราระหว่างที่เรารอตังค์อยู่นะครับเราจะมาดูที่ game pass นะครับ
ไม่เธอ <chuckles>
คูณ 2 cash โอ้โห600 Robux เลยน้องสเวียเอาแล้ว
อืม
ห้างผมเริ่มใหญ่แล้วครับผมพูดแค่นั้น
อืม
auto collect เลยนี่เก็บเงินอัตโนมัติ350 บาทมาร์ตี้เข้ามาเจอชั้นใหม่ตอนที่นายมีชั้น3แล้วนะโอเคโอเคมาร์ตี้เดี๋ยวเราจะมาหานายตอนที่เรามีชั้น3แล้วสวัสดีครับคุณลูกค้า
สวัสดีครับ
คุณมาซื้ออะไรดีครับ
ผมจะซื้ออะไรสักอย่างครับที่แบบเป็นพิเศษครับ
โอ้เชิญเข้ามาเลยครับผมมีให้คุณลูกค้าเลือกครับระหว่างร้านซาลอนนะครับร้านเกี่ยวกับร้านแบบเครื่องเสียงแล้วก็ร้านขายเน็กไทครับคุณลูกค้าจะเลือกอะไรครับ
สำหรับผมครับผมชอบพวกแนวแบบแฟชั่นครับผม
ซาลอนใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ซาลอนก็จัดไปดีครับ
ว้าว
คุณลูกค้าอยากนั่งตรงไหนดีครับแต่ไม่มีที่นั่งนะครับคุณลูกค้า
อ้อ
คุณลูกค้าต้องบอกว่าโอมเพียงมะลักกะกึ๋ยครับมันถึงจะแบบว่ามีของเพิ่มมา
อาได้เลยครับ <clears throat> โอ้มะละกะกึ๋ยมะละกะกึ๋ยมะละกะกึ๋ย
เฮ้ยนี่เลยครับคุณลูกค้าเชิญนั่งก่อนเลยครับ
โอ
ร้านทำผมสำหรับคุณลูกค้าครับ
้
เฮ้ยพี่ตัดผมทรงใหม่
อุ๊ยหนูได้ผมได้ส่งผม
ทรงผม <laughs> ส่งผม
<chuckles>
น้องเสวียอยากได้ร้านอะไรครับตรงนี้มีให้น้องเสวียเลือกนะครับร้านขายโทรศัพท์ร้านขายแบบอุปกรณ์เครื่องใช้ในบ้านแล้วก็ร้านขายทาโก้กับน้องเสวียอยากได้อะไรดีครับ
อืม
แต่ร้านขายทาโก้ขึ้นว่าแลนะครับน้องเสวีย
iPhone เลย โอ้โฮแลเลยเหรอคะงั้นเอาทาโกไปเลยครับ
<laughs> ฟบอุ้ยสวัสดีครับคุณลูกค้าคนนี้ชื่อนันหรือเปล่าครับเนี่ยรู้สึก
ใช่ค่ะ ชื่อนั้นเอง
โอ้แต่ไม่ช็อตมากเลยนะครับคุณนันเนี่ยอุ้ยเฮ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 ้ยโคคุชิโบมาซื้อทาโก้กู
ว้าว
โคคุชิโบนั่งกินทาโก้สุดโหดเลยว่ะมันบอกว่าต้องการร้านขายเสื้อผ้าเอ้ยต้องการร้านขายเสื้อผ้ากับนี่ครับมีร้านขายเสื้อผ้าผมไหมครับ clothing นะครับนี่เลยซื้อเลยนี่ครับผมซื้อแล้วครับผมน้องเสวียเป็นไงครับห้างพี่ค่อนข้างสวยไหมครับน้องเสวีย
ว้าวสวยมากเลยครับ
แน่นอนเนี่ยครับพี่พอรู้ครับแบบดูลูกค้าพี่เนี่ยครับค่อนข้างเยอะเลย
ว้าว
หมื่นแสนล้านคนอ่ะน้องเสวียนี่เลยพี่ซื้อบันไดเลื่อนน้องเสวียบันไดเลื่อนนี่บันไดเลื่อนเป็นไงของแท้
ว้า
เอาแล้วซื้อหลอดไฟนี่
ว
buy area เอาไม่มีตังค์อีกโอ้แขกของเราเนี่ยเขาบอกกันว่า happy กันหมด happy กันหมดเฮ้ยมีจดหมายมาห้างของคุณอยู่ในการเติบโตมากขึ้นตอนนี้มีชั้นหนึ่งในทั้งหมด4ชั้นแล้วโอเคโอเคโอเคผมไม่อ่านละได้สาระโอ้ยมีพี่เอกยืนอยู่หน้าห้อง
เฮ้ยพี่เอก
เชิญครับผมพี่เอกครับร้านนี้เปิดแล้วครับพี่เข้าเลยครับเชิญครับผมเรียนเชิญเอ้ยข้ามหัวกูไอ้กูต่อยแม่ง
เข้าหัวเลยครับ
เฮ้ยต่อยพี่เอกไม่ดี
ใช่ไหม
เราจะต้องซื้อร้านค้าก่อนที่จะไปซื้อ area เสมอนะอุ้ยอันนี้ระดับ epic น้องเสเวียขาย smart
เฮ้ย
home เอ้ย smart อะไรวะ
เออ
เทคโนโลยีนี่เลยเดี๋ยวเราจะซื้อร้านถัดไปกันเอาร้านอะไรดีวะ beauty อีกแล้วรีโลเหรอโอ้โหนี่มัน haircut อันนี้มันซ้ำๆซากๆร้านขายสบู่เอามาทำไม refresh เลยน้องร้านขายนาฬิกานะครับสำหรับคนรวยๆนะครับเอาเลยน้องเฮ้ย
มาเลยนาฬิกา
คนเริ่ม happy คนเริ่ม happy เขาบอกว่าเอาร้านนาฬิกามาทำไมไอ้ดำนี่บอกเฮ้ยนันอยากให้ได้ไปให้อยากให้เป็นร้านอะไรวะน้อง
อยากได้ร้านคอม
เฮ้ยร้านคอมข้างหลังไงไอเทคอยู่ข้างหลังแม่ใหญ่มาซื้อคอมเห็นปะ
เอาไม่ได้ดู
นี่ร้านต่อไปนะครับที่เราจะมาเปิดกันเลยนี่ขอ refresh หน่อยเผื่อแบบเจอแบบอันที่แบบอีปง epic อะไรอย่างเงี้ยเอ้ยมาว่า epic
โอ้
beauty store สุดโหดเลยแหละร้านเนี้ยเอาแล้วซาลอนนะครับคุณลูกค้าสามารถเอาตีนมาหย่อนตรงนี้ได้หมดเลยนะครับอะไรวะเนี่ยนี้ อุ้ยผมทรงใหม่โอ้ยแบทฟอร์มครับแบทฟอร์มครับตัดผมไหมครับโอ้แบทฟอร์มไม่นะครับผมเราอย่าไปเดินชิดขอบขนาดนะครับแบทฟอร์มเดี๋ยวจะร่วงเอายังไม่ได้ซื้อตรงนี้เลยครับว้าวผมสวยกันหมดเลยหันมาอีกทีนึง
เออ
<laughs>
<chuckles>
Inventory เฮ้ยเลือกแบงค์โอ้
โอ โอ้แบงค์
โอ้ยได้เวลาปล้น
ของกู
นี่ครับผมมีบ่อนะครับโอ้ที่นี่ที่ไหนครับเนี่ยใช่ที่รักหรือเปล่าน้องสวยแต่งตัดผมทรงเดียวกับพี่เหรอ
ว้าว เฮ้ยลงหนัง
โรงหนังโรงหนังเอาวะเอาวะเอาวะซื้อนะครับเอาละครับเราจะต้องซื้อโรงหนังฝั่งนี้ด้วยนะครับโอเคซื้อโรงหนังครับผมต่อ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 ซื้อนี่หน้าจอครับผมแล้วก็โปรเจคเตอร์ครับเรียบร้อยครับผมเรามีโรงหนังแล้วครับแชทโอ้โหสุดโหดอย่าลืมซื้อป๊อปคอร์นด้วยนะเว้ยน้องชายซื้อป๊อปคอร์นตรงหน้าด้วยนะเว้ยแคชเชียร์รอขายป๊อปคอร์นอยู่ไอ้นั่นชื่อมิกมาในส่วนของธนาคารกันบ้างนะครับโอ้โหกระถางต้นไม้ดอกเดียวนะครับ 17,000 มึงอ่ะ
สี่คน
โอ้อุ้ย โอ้ยการก่อสร้างเมื่อกี้ผมอยู่ในอันตรายเดี๋ยวพอมีธนาคารในห้างนะครับมันจะหมายถึงว่าห้างเรามั่นคงมากกว่าเดิมนะครับแชทสวัสดีครับคุณมากดเงินหรือเปล่าครับเนี่ยพวกคนข้างนอกนั่นรบกวนพี่เอกนะครับอย่าไปเกาะกำแพงตรงนั้นนะครับเดี๋ยวตกลงมาค่ะแข้งหักเอาผมจะมาซื้ออีกอันนึงด้วยมันจะเป็นจิวเวลรี่นะครับ jewelry store เนี่ยผมจะต้องบอกเลยว่าเป็นร้านสำหรับคนรวยอีกหนึ่งร้านนะครับร้านจิวเวลรี่นะครับไวเลยไปเลยนี่ให้ไวเลยร้านจิวเวลรี่แม่งใช้งบโคตรเยอะเลยเดี๋ยวเราไปหามาร์ตี้หน่อยนะครับว่ามาร์ตี้ต้องการให้ผมทำอะไรหรือเปล่าฉันมีภารกิจใหม่ให้นายขั้นแรกเลยนายจะต้องเพิ่มบางอย่างให้กับ mall ของนายกูจะต้อง what the fuck สร้างร้านน้ำใหม่ทั้งหมด4ร้านแล้วก็มีโจรเหรอมีโจรมาด้วยเหรอแล้วก็ return มาหามาร์ตี้ oh my god แล้วรับ quest มาแล้วแสดงว่าต่อจากนี้จะมีโจรมานะครับถามว่าเราแคร์ไหมครับไม่แบดฟอร์มเอาทุกร้านเลยเฮ้ยโจรมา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 
จริง ฮะ ไหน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 
จับโจรจับโจรแล้ว
ว้า
ไอ้โจรใส่หน้ากาก
โอ้โห
มึงโดนจับแล้วเฮ้ยโจรโจรโจรเฮ้ยเฮ้ย closing หน่อยก็ได้นะครับเนี่ยเฮ้ยโจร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 
โอ้ยโจรหน้าแดง
จับโจรจับโจรแล้วบริการกูที่กูจ้างมาซื้อร้านใหม่ซื้อร้านใหม่
นี่
ร้านพิซซ่าร้านพิซซ่านี่เราตัดไปได้เลยนะครับเพราะว่าปกติแล้วเนี่ยห้างหนึ่งห้างควรมีแค่หนึ่งที่เท่านั้นเราควรจะมีนี่ต่างหากครับผมโซนอิเล็กทรอนิกส์โอ้ยแต่ว่าอันนี้มัน rare นะเว้ยโซนขายยางรถยนต์ชั้น3มาเหรอมึงจะซื้อเครื่องรถยนต์ชั้น3มึงหอบกันไปเองแล้วกันนะก่อหอบกันไปอะพวงมาลัยอันขนาดนี้รถมึงขนาดไหนเนี่ยของแท้ของแท้โอ้ยอันนี้ไงพี่จะต้องไปหามาร์ตี้พี่จะต้องไปหามาร์ตี้มาร์ตี้เพื่อนยากฉันมาแล้วนายเรียกฉันมามีส้นตีนอะไรมาร์ตี้ อุ้ยได้อะไรมาไม่รู้อุ้ยได้การ์ดมารับอะไรดีครับระหว่างสปานะครับรับสปามาอ๋อพวกนี้ก็รับเก็บไว้ได้หมดเลยนะครับเนี่ย oh my god ขอบคุณครับมาร์ตี้ขอบคุณมากเลยครับ8ชั่วโมงนะครับจะมี quest มาใหม่นะครับสำหรับมาร์ตี้ดีแล้วครับไม่งั้นเดี๋ยวจะเล่นกันไม่ได้เลิกนี่เลยนี่เลยหมดตังค์ละโอ้ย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 
เอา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 
โดนตู้นิรภัยหนีบ
อ้าวเรียบร้อย
เอาไม่นะ
โดนโกคู่วงเคียวซะแล้ว
พี่ชาย
โดนตู้นิรภัยหนีบโอ้ย800
อ้าว
Robux เลยวะ superhero fly to หุ้ยมีซูเปอร์ฮีโร่บินมาแบงก์กูเลยเหรอ
เอาจริงดิ
ไปกันใหญ่แล้ว
อืม
โอ้ยมีคนแบกพี่เอก
เฮ้ยอะไรเนี่ยห้องน้ำเหรอ
อันนี้ห้องน้ำเนี่ย
ห้องน้ำกูต้องเข้าไปซื้อโถชักโครก
ลูกข่าวว่าดี
oh my god
โอ้ยเข้าห้องน้ำผู้หญิงเลย
กูต้องเข้าทุกห้องอะตอนนี้ โอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับ map Mall Tycoon นะครับผมใครชอบใครถูกใจนะครับผมกับการทำคลิปในวันนี้นะครับผมอย่าลืมเม้น W กันมาบอกกันด้วยนะครับผมแชทวันนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนขอบคุณทุกคนมากเลยที่เข้ามาเล่นด้วยกันนะครับผมแล้วก็ที่เข้ามารับชมนะครับวันนี้ผมน้องนันแล้วก็น้องโซเวียขอตัวลากันไปก่อนครับผมรักทุกคนมากๆ see you นะครับผมเจอกันนะไอ้นั้นพูดตู้มแบบดังๆดิ
ตูม
ดังสุดแล้วอ่ะน้อง
ตูม
ก็ขอมาที่ร้านแล้วนะครับเข้ามาได้เลย
เฮ้ยไอคนนี้เหมือนมันเพิ่งมาไปไม่ใช่เหรอวะ
ฮะ
ไอคนนี้มันเหมือนมันเพิ่งมาไปนะ
อุ้ยตัวอะไรเนี่ย
โอ้ยฆาตกรโรคจิตมันกำลังจะเข้ามานะโซเวีย
เฮ้ยฆาตกรห้ามเข้านะ
ห้ามเข้าห้ามเข้าขับรถชนมัน
เอาเข้ามา
อย่าเข้าไปนะ
มันจะเข้าในร้านแล้ว
ไม่